ลัคนาราศีกรกฎครึ่งปีแรกเขาเป็นยังไงบ้าง
ครึ่งปีแรกนะคะลัคนากรกฎเนี่ยดาวประจำเขาจะเป็นดาวจันทร์ในพื้นดวงของเขาดาวพฤหัสจะอยู่ในภพของอริ และภพสุภะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนคู่ตรงข้ามเลยอริคือปัญหาและอุปสรรคในชีวิตสุภะคือความเจริญก้าวหน้า
อืม
แล้วพอเราจะทายมันหมายความว่าเมื่อดาวพฤหัสมาส่งผลแก่ดวงชะตาย้ายเข้าสู่ภพวินาศเพราะฉะนั้นการขยับขยายในช่วงครึ่งปีแรกมันอาจจะ ไม่สุดในแง่ที่ว่าสิ่งที่วางแผนไว้ถ้ามันจะเกิดปัญหา มันก็อาจจะเกิดปัญหาไม่สุด หรือเรียกว่าไม่แย่อย่างที่คิด
อืม อืม
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งที่อยู่ในภพสุภะ มันจะไปได้แหละมันจะสำเร็จแหละ มันจะก้าวหน้าขึ้นแหละก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด
อืมก็จะ
เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกของคนลัคนากรกฎ อย่า คาดหวังกับสิ่งอื่นๆอะไรมากคือเราแค่ตั้งใจทำ
อืม
ในสิ่งที่เราได้รับภาระความรับผิดชอบมาให้เต็มที่มากที่สุด ทีนี้ดาวจะกลับมาดีอีกทีหนึ่งคือครึ่งปีหลังหรือตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ปัญหาต่างๆความไม่สุดต่างๆหรืออะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นบทพิสูจน์ก็ได้บททดสอบก็ได้ว่าเราจะมั่นคงหรือกระทำสิ่งนั้นได้จนผ่านพ้นมาจนถึงมิถุนาไหม
อืม
พอเมื่อดาวพฤหัสเข้ามาทับลัคนาทุกอย่างจะดีหมดเลย
อ่า
มันเป็นแค่เราคิดซะว่าครึ่งปีแรกกูโดนทดสอบ
อดทนนะคะ
แต่สุดท้ายดี
อืม
สุดท้ายดีแล้วก็ จะบอกว่าในดวงอื่นๆในดาวอื่นๆอย่างเช่นดาวเสาร์ปีหน้าให้คุณแก่คนลัคนากรกฎมากเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อันนี้แค่ดวงเดียว
เออเอาละตอนนี้คนที่อยู่ลัคนากรกฎตอนนี้อยากกด skip ข้ามไปในสัปดาห์ถัดไปแล้วนะคะที่เราจะลง <laughs> ของดาวเสาร์
ที่มันจะเป็นแค่ว่าที่ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนดาวพฤหัสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนสนับสนุนชีวิตเนี่ยช่วงครึ่งปีแรกเราอาจจะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวไปบ้างจากคนที่เราเคยปรึกษาได้ผู้ใหญ่เคยให้ความเมตตาเราตลอดเวลา
อืม
เอาเป็นว่าถ้ามันเกิดความรู้สึกนี้ว่า หัวหน้าเจ้านายคิดกับเรายังไงทำไมถึงไม่เหมือนเดิม เวลาที่เราไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ เราอาจจะต้องไปเจอกับหัวหน้าเจ้านายที่ณช่วงเวลานั้นเขามีปัญหาหรือมีเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของตัวเขาเองเหมือนกัน
อืม อืม
แค่นั้นเลย มันไม่ได้หายไปมันแค่ ต่างคนต่างต้องพัก
ต่างมีเรื่อง ต่างคนต่างมีปัญหาของตัวเองนะคะทุกคนแยกย้ายกันดูแลจิตใจตัวเองก่อน
ใช่ใช่ ใช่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 
โอเค
ค่ะ
มีเรื่องนอกก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรร้ายแรงเนอะสำหรับลัคนานี้ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล
ไม่มีเลยและยิ่งถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะช่วงเนี้ย ช่วงปี68เนี้ยค่ะ มันยังส่งเสริมให้เราได้พบเจอโอกาสดีๆอยู่
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพบอริอะไม่ใช่แค่ปัญหาหรืออุปสรรค
อืม
มันอาจจะหมายถึงโอกาสที่ใหญ่ที่เราไม่คาดคิดด้วยซ้ำ เพราะมันอาจจะปัญหานั้นมันคืออาจจะแค่เป็นความเหนื่อยหนัก
อืม ก็เลยอยู่ในภพนี้มาอยู่ในภพนี้แต่จริงๆมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆใหญ่มากๆจนทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันหนักมันยากเหลือเกิน
ใช่ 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 ใช่แต่เนี่ยแหละที่บอกว่าหากปีนี้ปี68เนี่ยค่ะ2568เราได้รับโอกาสที่ใหญ่เข้ามาในช่วงต้นปีแค่ว่าต้องมีความใส่ใจและละเอียดรอบคอบ
อืม
กับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ได้เข้ามาในปี 2568ให้มากที่สุด
อืม
เพราะมันอาจจะเกิดจากเราเอง
ส่งผล อืม
ที่ไม่รอบคอบไม่ละเอียดถี่ถ้วน
ผลที่เราทำในปี 2568 นะคะ จะส่งผลไปถึงต้นปีหน้านี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ละเอียดรอบคอบขึ้นสำหรับในเรื่องของดาวพฤหัสประจำลัคนากรกฎนะคะ
ใช่ ค่ะ
ระวัง ยังไงก็ฝากติดตามชีเปิดชีเห็นชีเล่าด้วยนะคะ ในทุกช่องทางแพลตฟอร์มของออนไลน์เลย แล้วก็ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook คุณเป็นเอกอรัญญาปานเลยค่ะ search ใน Facebook ได้เลยนะ